ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ประเทศไทยครับพบผู้ติดเชื้อโควิดรายแรกเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2563 และเป็นรายแรกที่พบนอกประเทศจีน เกิดการระบาดระลอกแรกที่สนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2563 ซึ่งอยู่ในปีงบประมาณปี 63 ระลอกที่ 2 เกิดขึ้นที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2563 ระลอกที่ 3 เกิดขึ้นที่ย่านทองหล่อเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2564 ทั้งระลอก 2 และระลอก 3 อยู่ในปีงบประมาณ 64 นับตั้งแต่วันที่พบผู้ติดเชื้อรายแรกจนถึงวันนี้รัฐบาลมีเวลาเตรียมรับมือกับสถานการณ์โควิดถึง 1 ปี 4 เดือนกับอีก 18 วัน ผ่านมาแล้วถึง 2 ปีงบประมาณพร้อมกับเงินกู้ก้อนมหาศาลอีก 1 ล้านล้านบาท ซึ่งมีการกันงบประมาณเอาไว้สำหรับงานด้านสาธารณสุขถึง 45,000 ล้านบาท แต่กลับเบิกจ่ายได้เพียง 7,103 ล้านบาท เครื่องช่วยหายใจครับท่านประธานที่ของบเอาไว้ไม่ได้ซื้อ งบเตรียมความพร้อมของสถานพยาบาลไม่ได้ใช้ กับชีวิตของประชาชนรัฐบาลนี้เอามาล้อเล่นกันแบบนี้แหละครับท่านประธาน หากนับตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนที่เป็นวันเริ่มต้นของการระบาดระลอกที่ 3 จนถึงเมื่อวานนี้วันที่ 30 พฤษภาคม มีประชาชนต้องตายเพราะโควิดไปแล้ว 1,012 คน ถ้านับเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานี่ตายไปแล้วถึง 877 คน หลายรายต้องตายคาบ้าน หลายรายต้องเอาชีวิตมาสังเวยก่อนที่ผลตรวจจะออกว่าเขาติดโควิด เพราะพวกเขาต้องรอคิวตรวจรอผลตรวจรอเตียงรอยาสุดท้ายประชาชนต้องรอความตาย ขนาดแค่การใช้เงินรัฐบาลชุดนี้ยังขาดสามัญสำนึก จัดลำดับความสำคัญไม่เป็นไม่รู้ว่าอะไรควรเร่งด่วนอะไรควรชะลออะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย ถ้าจำกันได้นะฮะเมื่อปีงบประมาณก่อนกว่าจะตัดเรือดำน้ำได้เนี่ยนะครับยากเย็นแสนสาหัส สุดท้ายยานเกาะล้อยางก็ยังเอามาจนได้ กางเกงในถุงเท้าราคาแพงเป็น3 เท่าถามกันต่อหน้าตรงๆว่าจะซื้อมาใส่หรือซื้อมากินสุดท้ายก็ดึงดันจะซื้ออยู่ดี สภาพของประเทศในทุกวันนี้เปรียบเหมือนบ้านที่พ่อแม่มาล้มป่วยตกงาน แต่ลูกทรพีก็ยังจะตื้อซื้อของเล่นให้ได้ งบประมาณปี 65 จริงๆแล้วประชาชนไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับท่านประธาน เขาแค่ต้องการเห็นงบที่มีสามัญสำนึก รู้ว่าอะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย รัฐบาลที่มีสามัญสำนึกเท่านั้นฮะ ถึงจะสามารถทำงบที่มีสามัญสำนึกออกมาได้ แต่ที่ผ่านมาครับท่านประธานการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลนี้ ไม่เคยมีจิตไม่เคยมีสามัญสำนึก มีแต่รู้ทั้งรู้ก็ยังจะทำมีแต่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย จนทำให้ประชาชนเจ็บป่วยล้มตายไปเรื่อยๆอย่างการจัดการกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ค่าใช้จ่ายที่ถูกที่สุดทุกคนทราบดีครับคือการป้องกันหรือการฉีดวัคซีน ราคาของวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มละ120 2เข็ม240พอฉีดช้าไม่ยอมฉีด ปล่อยให้เกิดการระบาด ลำพังแค่ค่าตรวจ RT-PCR ก็ปาเข้าไป 3,000 พอตรวจช้าไม่ตรวจเชิงรุกรอคิวตรวจรอผลตรวจคนป่วยกว่าจะหาหมอก็มีอาการหนักต้องจ่ายยาฟาวิพิลาเวีย 1คนต้องกิน50เม็ดเม็ดละ120สุดท้ายต้องจ่ายค่ายา 6,000 วัคซีน240ไม่จ่ายสุดท้ายต้องไปจ่ายค่าตรวจ 3,000 เจอค่ายาอีก 6,000 พอผลตรวจออกช้าก็จ่ายยาช้าสุดท้ายต้องเข้าห้อง ICU คืนละ 5-6 พันนอนกี่คืนท่านประธานคูณเองได้ เห็นจะประหยัดอยู่อย่างเดียวคือค่างานศพเพราะตายด้วยโควิดนี่คือสวดคืนเดียวแล้วเผาเลย แล้วเลิกสักทีครับกับการสื่อสารในทำนองแดกดันประชาชนที่เขาอยากจะเลือกฉีดวัคซีน พอประชาชนเขาอยากจะฉีดไฟเซอร์ มีการไปตอบโต้ประชาชนว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวย อย่าไปเลือกฉีดวัคซีนเลย ผมฟังอย่างนี้ครับท่านประธานผมคิดว่าไฟเซอร์นี่เข็มละหมื่นนะ เอาเข้าจริงๆนี่เข็มละ600 2เข็ม 1,200 ต่อให้ฉีดให้กับประชาชนทั้งประเทศ67ล้านคนไปเลย ใช้เงินแค่ 80,000 ล้าน ซีโนแวคนี่ไม่ใช่ว่าถูกนะครับจากสื่อราคา549บาทถูกกว่าไฟเซอร์แค่51บาท นี่ยังไม่นับกรณีของ CEO ไฟเซอร์ที่บอกว่าประเทศที่มีรายได้ปานกลางเขามีส่วนลดให้ด้วยอย่างโคลัมเบีย372บาท ถ้า372บาทฉีดทั้งประเทศ67ล้านคนใช้แค่ 50,000 ล้าน เอาเป็นว่าถ้าฉีดแอสตราเซเนกาเข็มละ122เข็ม240ฉีดทั้งประเทศ 16,000 ล้าน งบฉีดวัคซีนควรต้องเร่งจ่ายรัฐบาลนี้ไม่ยอมเร่งฉีด แล้วมันคุ้มกับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่พลเอกประยุทธ์ก็ทราบดีว่ามีมูลค่ามหาศาลสูงถึง 2.5 แสนล้านบาท ต่อเดือนไหมล่ะฮะ กับคนที่ใช้จ่ายแบบนี้มีสามัญสำนึกไหม ที่ผ่านมาครับเพราะการฉีดวัคซีนล่าช้าแทงม้าตัวเดียว ถ้านับเฉพาะเงินเยียวยานี่จ่ายไปเท่าไหร่แล้วครับท่านประธาน เราไม่ทิ้งกัน 390,000 ล้านเราชนะ 210,000 ล้านเรารักกัน 37,100 ล้าน พอการระบาดระลอกที่3เกิดขึ้นเราชนะกับเรารักกันถูกเพิ่มงบอีก 85,500 ล้าน เราชนะวันนี้ใครชนะ เรารักกันวันนี้ใครเขาไปรักกับคุณ รวมกันแล้ววันนี้เยียวยาไปแล้วกว่า700,000 ล้าน วัคซีน 16,000 ล้านไม่จ่าย ต่อให้ฉีดไฟเซอร์ก็แค่ 80,000 ล้านสุดท้ายต้องจ่ายเยียวยา 700,000 ล้านและที่สำคัญคือไม่รู้ต้องเยียวยาอีกถึงเมื่อไหร่ อย่างงบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดในเรือนจำ142แห่งทั่วประเทศ ปี 64 กำหนดเอาไว้แค่ 750,000 เฉลี่ยแล้วเรือนจำแต่ละแห่งมีงบในการป้องกันการแพร่ระบาดแค่ 5,300 บาทต่อปี หรือเดือนละ 440 บาท สุดท้ายต้องมาเจอกับการระบาดในคลัสเตอร์เรือนจำจนถึงเมื่อวานนับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเท่าที่มีการเปิดเผย มีผู้ติดเชื้อรวมกันไปแล้วจากคลัสเตอร์นี้ 24,300 ราย อย่างนี้เรียกมีสามัญสำนึกไหมฮะ สถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้ทุกคนทราบดีว่าอยู่ ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน ประชาชนอยู่ท่ามกลางความเป็นความตาย ไม่รู้ว่าจะได้วัคซีนหรือฟอร์มาลีนก่อนกัน คนที่ทำมาค้าขายผู้ประกอบการรายย่อย SME ยิ่งทำยิ่งมีแต่หนี้มีแต่เจ๊ง มีคนตกงานไปแล้วถึง6ล้านคนนักศึกษาจบใหม่1,300,000 คนยังเคว้งหางานทำไม่ได้ พลเอกประยุทธ์อยู่มา7 ปีเห็นมีแต่ขององอ่างกับบัตรคนจน การจัดทำงบในปี 65 ไม่ต้องให้สอนนะท่านประธานฮะ รัฐบาลต้องพึงสังวรอยู่แล้วว่าต้องคำนึงถึงหัวอกของประชาชน พยายามทำให้การใช้จ่ายสอดรับกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคประชาชนเขาทนเห็นงบที่ไร้กาลเทศะปรากฏในงบปี 65 ไม่ได้หรอกครับ แต่พอคนที่ไร้สามัญสำนึกมาทำงบ ก็ไม่แคล้วฮะงบที่ได้ก็จะได้งบที่ไร้สามัญสำนึกนอกจากไร้สามัญสำนึกแล้วยังจงใจอำพรางหลอกลวงประชาชนอีกด้วยครับท่านประธาน ไม่ใช่อ้างว่ามีการปรับลดงบแล้วก็มาบอกว่าดีแล้ว ตราบใดก็ตามที่ยังมีโครงการที่ไร้กาลเทศะ ไม่เห็นหัวประชาชนซุกซ่อนอยู่ ก็ถือว่าเป็นงบที่ใช้ไม่ได้ งบประมาณปี 65 ฉบับนี้รัฐบาลแกล้งทำตัวเลขให้ภาพรวมลด แต่พอไปเจาะไส้ในกับซุกซ่อนโครงการที่น่าละอายอยู่เต็มไปหมด อย่างกรณีขอสไลด์ฮะ สไลด์ถัดไปฮะ อย่างกรณีกองทัพบกในปี 65 ภาพรวมมีการปรับลดงบลง 6,600 ล้านบาท ดูเหมือนจะดีครับท่านประธานครับ แต่พอเจาะเข้าไปดูในรายละเอียดอย่างโครงการเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์ ปี 64 มีงบอยู่ที่ 3,132 ล้านบาท พอปี 65 งอกขึ้นมา 1,805 ล้านเป็น 4,937 ล้าน กองทัพเรือครับ ภาพรวมในปี 65 ลดลง 1,130 ล้าน พอเจาะเข้าไปดูไส้ในในโครงการเดียวกันเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์พฤติกรรมไม่ต่างกัน ปี 64 มีงบอยู่แค่533 ล้านปี 65 เพิ่มขึ้นมา อีก873 ล้านงอกมาเป็น 1,406 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ กองทัพบกกองทัพเรือของสองกองทัพเนี่ยฮะรวมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 2,678 ล้านบาท ถ้าทั้งกองทัพบกกองทัพเรือจะเห็นแก่ประชาชนด้วยการเสริมสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยแค่เท่ากับปีที่แล้วผมไม่ได้ห้ามว่าห้ามซื้อนะฮะแต่ขอให้จัดซื้อเท่าเดิมเข้ากับปีก่อนเงิน 2,678 ล้านบาทนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดได้เยอะแยะเต็มไปหมดสไลด์ถัดไปฮะ ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อวัคซีนไฟเซอร์ก็จะซื้อได้ถึง 4.4 ล้านโดสฉีดให้กับประชาชนได้2,200,000 คนซื้อแอสตราเซเนกาครับท่านประธานซื้อได้ 22 ล้านโดสฉีดให้กับประชาชนได้ 11 ล้านคน เอาไปใช้ตรวจ RT-PCR ตรวจได้ 1 ล้านคน ซื้อชุด PAPR ให้คุณหมอได้ทำงานอย่างปลอดภัยได้ถึง 300,000 ชุดเอาไปซื้อยาฟาวิพิลาเวียได้ถึง 22 ล้านเม็ดสามารถเอามาช่วยชีวิตประชาชนที่หายใจเหนื่อยหอบอยู่ตรงหน้าได้ถึง 446,000 คน ท่านประธานครับผมยืนยันว่างบประมาณที่อ้างว่าปรับลดแล้ว ไม่ได้หมายความว่าดีแล้ว ถ้าปรับลดแล้วยังมีงบที่ไม่ถูกกาลเทศะซุกซ่อนอยู่ก็ต้องปรับลงอีก ผมต้องถามตรงๆแบบนี้ พฤติกรรมแซงลดงบในภาพรวมเพื่ออำพรางและเอาไปแอบซื้ออาวุธเพิ่มอย่างนี้ในสถานการณ์แบบนี้ มีสามัญสำนึกไหม ก็เห็นกันอยู่ว่าประชาชนขาดวัคซีนขาดเตียงขาดยา ขาดเครื่องช่วยหายใจไม่ได้ขาดกระสุนปืนใหญ่ไม่ได้ขาดรถถังไม่ได้ขาดรถยานเกราะ ถามจริงๆครับท่านประธานครับ ไม่ซื้ออาวุธกันสักปีนี้จะชักดิ้นชักงอตายหรือไง กองทัพจะทำเพื่อประชาชนไม่ต้องไปสร้างภาพเอาน้ำยามาฉีดโขดหินฮะ ง่ายๆตรงๆแค่ลดการซื้ออาวุธก็ช่วยเหลือประชาชนได้มากแล้ว มาดูที่กระทรวงสาธารณสุขครับ ซึ่งเป็นกระทรวงที่เป็นนกลไกสำคัญในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด และเป็นหน่วยงานที่ประชาชนทั้ง67ล้านคนฝากชีวิตเอาไว้ ถ้าไปถามประชาชนครับว่าหน่วยงานใดในกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นหน่วยงานสำคัญที่มีหน้าที่สกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิดทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันครับท่านประธานว่ากรมควบคุมโรค สไลด์ถัดไปฮะ แต่มาดูงบประมาณรายจ่ายประจำปี65ของกรมควบคุมโรคฮะ ได้งบไปเพียง 3,565 ล้านบาท ในขณะที่งบปี64อยู่ที่ 4,044 ล้านบาทลดลง479ล้านคิดเป็น 11.8% นี่อะไรครับ ที่แย่ไปกว่านั้นครับท่านประธาน พอเอาไปเทียบกับงบปี 62 ที่ยังไม่เจอกับโควิดในปีนั้นกรมควบคุมโรคได้งบประมาณอยู่ที่ 4,036 ล้าน คืองบ 65 เนี่ยนะ กรมควบคุมโรคต้องไปสู้กับโควิด ซึ่งเป็นโรคระบาดระดับโลก แต่งบกลับน้อยกว่าปี 62 ที่ยังไม่เจอโควิดถึง 470 ล้าน นี่มันเป็นการจัดงบประมาณที่ไร้สามัญสำนึกที่สุดแล้ว เหมือนให้เขาไปรบแล้วไปยึดอาวุธเขา ผมจึงไม่แปลกใจครับที่บุคลากรทางการแพทย์และข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขถึงส่งข้อความมาหลังไมค์ต่อว่าสบคให้ผมอ่านทุกวัน ยังครับท่านประธาน ไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เราทุกคนรู้ว่ากรมนี้รับหน้าที่ในการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจคัดกรองตรวจเชิงรุกตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อโควิด รัฐบาลไม่รู้เหรอครับว่าการตรวจเชิงรุกนั้นเป็นกลไกสำคัญอย่างมากในการสกัดกั้นการระบาด ทำให้ผู้ติดเชื้อไม่ต้องพาตัวเองไปติดคนอื่น ไม่ต้องพาตัวเองไปติดคนที่เรารักมีโอกาสเข้ารับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆมีโอกาสรอดชีวิต สภาพในปัจจุบันที่ประชาชนต้องรอคิวตรวจรอผลตรวจกว่าจะรู้ว่าติดเชื้ออาการก็เริ่มหนัก สไลด์ถัดไปฮะ สุดท้ายหลายรายไวรัสลงปอด และเสียชีวิตในเวลาถัดมา จุดเริ่มต้นก็มาจากการตรวจที่ล่าช้านี่แหละฮะ ปี 64 กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับงบอยู่ที่ 1,389 ล้าน แทนที่ปี 65 จะได้งบเพิ่มนะฮะเพราะสถานการณ์การระบาดระลอก 3 หนักมากนะฮะ กลับไปลดงบเขาลง 10.4% 144 ล้าน ปี 65 เหลืองบอยู่แค่ 1,245 ล้านบาทซ้ำร้ายพอผมเอาไปเทียบกับงบ ปี 62 ที่ยังไม่เจอกับโควิดในปี 62 กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับงบอยู่ที่ 1,409 ล้าน ปี 65 ต้องเจอกับโควิดรับมือกับการระบาดระลอกที่ 3 ที่ต้องเน้นการตรวจเชิงรุก กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กลับได้งบน้อยกว่าปี 62 ที่ยังไม่เจอกับโควิด 164 ล้าน ผมถามว่ามีอะไรที่จะไร้สามัญสำนึกได้ถึงขนาดนี้ไหม แล้ววันที่ 19 พฤษภาคม สบคยังมีหน้าไปตำหนิประชาชนที่เสียชีวิต ก่อนที่จะทราบผลตรวจว่า ไม่ตระหนักว่าตนเองติดเชื้ออีกนะฮะ ไม่รู้เลยครับว่าประชาชนกว่าจะได้คิวตรวจ ต้องรอนานขนาดไหนกว่าผลตรวจจะออกต้องรอนานแค่ไหน และไม่มีผลตรวจ RT-PCR หมอก็จ่ายยาได้อย่างยากลำบาก สุดท้ายประชาชนกี่รายต้องตายเพราะรอคิวตรวจรอผลตรวจรอเตียงรอยาเป็นความผิดมหันต์ของรัฐบาลแท้ๆยังมีหน้ามาโทษคนตาย นี่ไม่ใช่แค่ไม่มีสามัญสำนึกนะ แม้แต่มนุษยธรรมและความเป็นคนก็ยังไม่มี ท่านประธานครับ พอมาดูงบที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและชีวิตของประชาชนโดยตรงกันบ้าง อย่างกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง ผมอ่านงบของส่วนนี้แล้วลมสันดานขึ้น อ่านไปจิ๊บปากไปสบถคำซ้ำๆอยู่แทบ5 นาที ปี 65 ที่มีความจำเป็นในการดูแลรักษาพยาบาลประชาชนที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มเติมจากโรคอื่นๆที่เป็นอยู่แล้ว แถมยังมีคนตกงานต้องย้ายจากบัตรทองต้องย้ายจากประกันสังคมมาใช้บัตรทอง สไลด์ถัดไปฮะ มาดูนะ แทนที่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองจะได้งบเพิ่ม กลับถูกหั่นงบจากปี 64 ที่ได้งบอยู่ที่ 142,365 ล้าน ปี 65 เหลืองบอยู่ที่ 140,550 ล้านถูกลดงบประมาณไปถึง 1,815 ล้านบาท แล้วงบเยียวยาประชาชนที่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน ที่มีหลายคนแนะนำว่าให้เพิ่มให้มากกว่า 400,000 บาทนี่จะไม่ทำเหรอฮะ หลายคนก็แนะนำว่าให้ปรับวงเงินเพิ่มขึ้นแล้วให้จ่ายตามอุบัติการ โดยแยกออกจากการสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแต่รัฐบาลไม่นำพาเลย วัคซีนที่ฉีดในวันนี้เป็นวัคซีนใหม่ใช้ในกรณีฉุกเฉิน การด่วนสรุปว่าการตายไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเลยโดยปราศจากข้อโต้เถียงทางวิชาการนั้นเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากๆพอด่วนสรุปว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีนประชาชนก็ตายฟรี ไม่ได้รับชดเชยสักบาท แบบนี้จะสร้างความมั่นใจในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้อย่างไร งบแบบนี้ตัดเงินบัตรทองแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่างบไร้สามัญสำนึกแล้วจะให้เรียกว่าอะไรครับท่านประธาน ตัดมาที่ งบที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่ออนาคตของชาติกันบ้าง ผมพบว่างบฉบับนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับอนาคตของชาติเลย สไลด์ถัดไปครับ จากข้อมูลของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ พบว่านักเรียนยากจนและยากจนพิเศษ จากการสำรวจล่าสุดในเทอม2ปี63พบว่ามีจำนวนถึงเกือบ2ล้านคน โดยเพิ่มจากเทอม1ปี62ถึง 200,000 กว่าคนในจำนวนนี้มีเด็กยากจนที่อยู่ในระดับอนุบาล ถึงเกือบ 150,000 คน ท่านประธานครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาถูกถ่างให้กว้างขึ้น คาดว่าเด็กยากจนและยากจนพิเศษที่มีอยู่เกือบ2ล้านคนจะหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยสามัญสำนึกฮะรัฐบาลต้องเสริมงบประมาณเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเหล่านี้หลุดออกจากระบบการศึกษาใช่ไหมฮะ เพราะเด็กเหล่านี้ต้องโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เป็นกำลังสำคัญของชาติใช่ไหมฮะ แต่งบประมาณปี65ฉบับนี้ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจากปี64ที่มีงบอยู่ 6,085 ล้านถูกตัดงบไปถึง433ล้านเหลืองบอยู่เพียง 5,652 ล้านบาท งบลดความเหลื่อมล้ำของสพฐ.จากเดิมในปี64งบอยู่ที่389ล้านถูกตัดไป17ล้านปี65เหลืองบอยู่แค่372ล้านบาท สรุปแล้วในสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เพิ่มขึ้นอย่างตึงเครียดท่ามกลางการระบาดของโควิดที่เป็นอยู่แบบนี้ งบประมาณเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษากลับถูกปรับลดลงถึง 7% 448 ล้านบาท เด็กยากจนมีเพิ่มมากขึ้นความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้น นี่ไม่สาแก่ใจรัฐบาล ยังไปตัดงบซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำไปซะอีก งบแบบนี้มีสามัญสำนึกเหรอครับท่านประธาน มาดูเรื่องงามไส้ของรัฐบาลนี้กันต่อครับท่านประธาน เมื่อกี้เด็กยากจนโดนไปแล้วนะผมพาท่านประธานมาดูเด็กด้อยโอกาสบ้างไม่เว้น สไลด์ถัดไปฮะ งบการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสในปี64ปีที่แล้วนะ มีงบอยู่604ล้านบาท เพื่อดูแลเด็กด้อยโอกาส 33,528 คน ปี65สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้น จากโควิดเด็กด้อยโอกาสเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 34,500 คนไอ้ 34,500 คน เด็กด้อยโอกาสเพิ่มแทนที่จะเพิ่มงบกลับถูกตัดงบไป72ล้านเหลืองบอยู่ที่532ล้านบาท ที่ตลกร้ายไปกว่านั้นครับท่านประธานครับคือในปี62ครับท่านประธานดูไม่เจอโควิดปีนั้นงบการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสอยู่ที่663ล้านในปีนั้นผมหารเฉลี่ยมาเด็กหนึ่งคนได้รับงบประมาณอยู่ที่ 18,438 บาท ปี65เจอกับโควิดเจอกับความเหลื่อมล้ำที่รุนแรง กลับมีงบให้แค่532ล้านเฉลี่ยออกมาเหลืองบอยู่เพียงคนละ 15,657 บาท ลดลงมาคนละ 2,781 บาท เด็กด้อยโอกาสก็ไม่เว้น อย่างนี้ไม่เรียกไร้สามัญสำนึกหรอ ยังฮะยังมีต่ำกว่านั้น สไลด์ถัดไป ยังมีที่ตกต่ำกว่านั้น เด็กยากจนโดนเด็กด้อยโอกาสโดนมาถึงคิวเด็กพิการบ้าง แม้แต่การศึกษาของเด็กพิการก็ยังไม่เว้น ปี64ท่านประธานฮะมีงบอยู่ 2,804 ล้านบาท เพื่อดูแลการศึกษาให้กับเด็กพิการจำนวน 12,388 คน ปี65เด็กพิการเพิ่มขึ้นเป็น 12,580 คนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่กลับถูกตัดงบไป147ล้านเหลืออยู่เพียง 2,657 ล้านบาท ตลกร้ายไปกว่านั้นเหมือนกันปี 62 ไม่เจอโควิดไม่ต้องเจอกับความเหลื่อมล้ำ งบการศึกษาสำหรับเด็กพิการยังมากกว่าปี 65 ปี 62 มีงบอยู่ที่ 2,942 ล้านปี 62 ผมคำนวณออกมาฮะเด็กพิการ1คนเฉลี่ยแล้วจะได้รับงบ 221,749 บาท แต่ปี 65 งบการศึกษาสำหรับเด็กพิการเฉลี่ยแล้วเหลืออยู่เพียงคนละ 211,208 บาท ลดลงไป 10,541 บาท นี่ไม่เรียกว่าไร้สามัญสำนึกแล้วจะเรียกว่าอะไรครับท่านประธาน การศึกษาของเด็กพิการก็ไม่เว้นเด็กยากจน เด็กด้อยโอกาสเด็กพิการถูกตัดงบเรียบ รัฐบาลก็รู้ดีใช่ไหมครับว่าการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย เด็กหลายคนต้องไปเรียนออนไลน์ สุดท้ายโรงเรียนต้องถูกปิดเด็กเรียนออนไลน์ รัฐบาลก็รู้ดีครับว่าสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของตัวเองนั้นมีคุณภาพต่ำย่ำแย่ขนาดไหน มีหลายบทเรียนถูกนักการศึกษาติติงว่าสอนผิด ก็ยังสอนอยู่นั่น สไลด์ถัดไปครับ แทนที่จะเร่งปรับปรุงสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ฮะ ทั้ง DLTV DLIT ให้มีคุณภาพดีกว่านี้เหมาะกับการเรียนรู้ออนไลน์ แบบที่สิงคโปร์ทำ Home Based Learning รัฐบาลนี้ตัดงบในส่วนนี้ลงอีก9ล้านจากปี 64 ได้อยู่236ล้านปี 65 เหลืออยู่เพียง227ล้าน อย่างนี้ไม่เรียกไร้สามัญสำนึกหรอ รู้ปัญหาอยู่ตรงหน้ายังไปตัดงบเขาอีก ท่านประธานที่เคารพครับผมยืนยันอย่างนี้ครับว่า งบประมาณรายจ่าย 3.1 ล้านล้านฉบับนี้ มีปัญหา สไลด์ถัดไปฮะ งบด้านการป้องกันประเทศถูกปรับลดลง 10,383 ล้าน คิดเป็น 4.9% ดูเหมือนจะดีอำพรางไง ว่างบป้องกันประเทศปรับลดลงแล้วนะ แต่พอมาดูงบสาธารณสุขและงบการศึกษากลับถูกปรับลดลงมากกว่า งบสาธารณสุขที่จำเป็นต่อชีวิตของประชาชน ถูกปรับลดลงถึง 37,207 ล้าน คิดเป็นการปรับลดถึง 10.8% งบการศึกษาที่เป็นงบของอนาคตของประชาชน ถูกปรับลดลงถึง 26,524 ล้าน เป็นการปรับลดถึง 5.5% ก็มากกว่างบป้องกันประเทศอยู่ดี ผมถามตรงนี้ฮะท่านประธาน ประเทศที่ไม่คิดจะป้องกันชีวิตของประชาชนประเทศที่ไม่คิดจะป้องกันอนาคตของประชาชน แล้วจะป้องกันประเทศแบบนี้ไปเพื่ออะไร จากที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดนี้ ครับท่านประธาน งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ภายใต้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นงบประมาณที่ไม่คำนึงถึงชีวิตของประชาชน ไม่มีความหวังให้กับอนาคตของชาติ ในสถานการณ์ที่ประชาชนต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ยังกล้าซุกซ่อนงบที่ไร้กาลเทศะไม่เห็นหัวประชาชนอยู่เต็มไปหมด เป็นงบประมาณที่ไร้สามัญสำนึก ที่พรรคก้าวไกลของผมขอยืนยันว่าไม่อาจที่จะรับได้ และขอเรียกร้องให้รัฐบาลที่ไร้จิตสำนึกเช่นนี้ลาออกไปได้แล้ว อย่ามาอ้างครับท่านประธานว่า ในสถานการณ์ที่ถูกลุมเล้าด้วยปัญหา เราไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึก ผมแนะนำท่านประธานอย่างนี้ฮะให้ลองก้มลงไปดูก่อน ถ้ารู้แน่ๆว่าที่ขี่อยู่มันไม่ใช่ม้า เปลี่ยนเป็นม้าเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็คุ้มขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณท่านวิโรจน์นะครับ